ต่าง
แรงมาก
โอเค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 ครับ
อ่ะพี่บอยเป็นไงบ้างกับการกลับมาร่วมงานกับช่องสาม
ดีใจครับความจริงแล้วสำหรับผมแล้วที่นี่ก็คือเป็นครอบครัวผมแหละนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทางขอบคุณทางช่องสามมากๆครับที่แบบยังยังให้ผมกลับมาร่วมกิจกรรมแบบว่า ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่ผมแบบรู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันแล้วก็ชอบด้วยครับ งานบอลช่องเนี่ยแล้วเราก็อยู่อยู่กับ
ยังต้อง เออ
งานบอลช่องมาแบบ
เออ
เป็นสิบสิบปีอะครับ
ยังรักษาคอนเซ็ปต์เดิมอยู่เป็นคนสุดท้าย
<laughs> ความจริงแล้วก็คือเมื่อกี้เอ่อใครอยากสัมภาษณ์ก็ให้น้องๆเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเราก็พูดตรงๆเราก็อยากให้เกียรติน้องๆทุกคนครับอืม
เออแต่ทุกปีคุณคุณบอยจะอยู่คนสุดท้ายเลยนะของงานเนี่ยกลับคนสุดท้ายเลยนะ
ก็ผมก็ไม่ได้อยากหรอกครับผม <laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นก็ก็ได้ผมสบายๆครับ
แต่ทุกแต่แต่ทุกคนชื่นชมมากเลยนะกับ คุณบอยปกรณ์กับการทำแบบนี้
ผมสบายๆครับ ผมสบายได้ผมได้ให้ให้ให้คนอื่นก่อนได้ครับ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีธุระผมไม่เป็นไรผมได้
ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ไหว
<laughs> ถ้าผมไม่ติดถ้าเกิดพวกพี่อยู่ผมก็อยู่ได้ครับ
โอ้ยเกรงใจ
เกรงใจนะ
ไม่เราจะไปก่อน
ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะตอนนี้คือตอนนี้คือบอยปกรณ์หรือเปล่าที่เราสับ
อ่ะพี่บอยเป็นไง
บอยปกรณ์บอยปกรณ์ครับทำไมฮะ
อ่าเพราะหลายคนสงสัยกันอยู่ว่านึกว่านี่คือ
ทำไมทำไมเจอเจอทักผิดบ่อยจัง
จริงไอ้ที่ผมลง ไอ จี ไปใช่ไหมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยครับ ไม่ได้มีตัวแสดงแทนเลยฮะ
จำได้ไหมตอนนั้นเหตุการณ์มันมันเป็นยังไงมวลตรงนั้นอะ
เมื่อคืน ก็คือไม่มีอะไรก็คือผมเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทอย่างเงี้ยก็แบบมีน้องสองคนที่เขาออกเวรแล้วเขาก็ต่อคิวซื้อของอยู่ ผมก็แค่ผมก็แบบประมาณว่าแซวๆเขาบอกว่าออกมาซื้อของเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอุ๊ยเขาก็อุ๊ยตอนแรกผมก็นึกว่าอ๋อเขาแบบคงจะบอกว่าเอาบอยปกรณ์แต่เขาเขาก็แบบซุบซิบกันว่าเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยเฮ้ยแล้วเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยมึงคนนี้ใครวะคนนี้ใครเฮ้ยคนนี้ใช่เปล่าไม่ใช่หรอเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ หรือน้องเขาอะไรเขาพูดทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยถามเขาทำนองว่า น้องใครหมายถึงคิดว่าเป็นน้องใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอุ้ยกันอยู่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย จนแบบคนที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เขาก็พูดแทรกขึ้นมาเลยบอกว่า นี่เลยบอยปกรณ์เองบอยปกรณ์รำไง อันนี้ อันนี้ก็คือหนึ่งดอก ซึ่งผมก็ชินแล้ว ผมก็ผมก็ยิ้มยิ้มมาผมก็ เออเสร็จแล้วผมก็คิดว่าโอเคเขาคงรู้แหละว่าเนี่ยคือบอยปกรณ์แต่ว่าพอกลับมาสองคนแรกเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่คลายความสงสัยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเป็นคนคนน้องคนไหนวะน้องคนไหนยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าน้องเขาว่าเด็กๆนิดนึง ผมก็พอจะรู้แหละว่าเอาพอเด็กปุ๊บเนี่ยโอเคมีเรื่อง
เจน
เออเจนแก๊ปอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่คิดว่าเนี่ย คือพี่เองเนี่ยพี่คือบอยปกรณ์ทำไมไม่คิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่เป็นน้องคนไหนอะไรอย่างงี้
แล้วเราแล้วเราต้องแสดงตัวตนยังไงให้เขาเชื่อว่าเราคือบอยปกรณ์จริง
ผมก็ปล่อยให้เขาคิดต่อไปครับว่าผมเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาเรียกได้เราอยากจะไปทักเขาก่อนไหมแบบตอนแรกที่เราทักเขาก่อน
ๆถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าตอนจบมันเป็นตอนนี้
ไม่เป็นไรผมก็ได้ผมก็ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็สนุกสนุกอ่ะเอาจริงๆคือผมผมเริ่มแซวจากที่ว่า
เออ
ผมเห็นอ่ะเขาเป็นใส่ชุดพนักงานแล้วเขามาซื้อของอยู่ผมก็เลยแซวเขาว่าอุ้ยเซเว่นซื้อเซเว่นเหรอผมพูดอย่างนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบเห็นผม
อ่า
แล้วเขาก็จำผมผิดครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกไม่ได้เคลียร์กับพี่ยงหรือยังคะ
เออก็ <laughs> ก็มีคนจำผมผิดบ่อยครับผมก็เริ่มเริ่มชินแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขำๆว่าความจริงแล้วคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียว อย่างพัดอย่างเงี้ยก็โดนทักเป็นหน่องตลอดอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ไม่เหมือนกันเลยนะพัดกับน้อง
ใช่ใช่ก็เขาจะโดนทักผิดอะไรอย่างเงี้ยประจำนะ
แสดงว่าเราเราสุดแค่ Gen Z Gen Z หรือสุดแค่ถึง Gen ห้าไหมหรือว่า
Gen Y
เออก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือตอนถามว่า
Gen
Gen Z รู้จักผมไหมก็ก็มีคุ้นๆรู้จักผมบ้างเออ บางคนก็เคยดูละครผมบ้างตอนเขาเด็กๆอะเนาะมีหลายเพราะมีละครหลายเรื่องที่ผมเล่นแล้วเด็กๆดูอะไรเงี้ยก็มีบางบางบางหลายคนรู้จักหลายคนอาจจะแบบ เคยคุ้นๆหน้าหรือหลายคนก็อาจจะแค่ได้ยินแค่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของปกติครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
จะไม่เสียใจ
ไม่เสียใจ <laughs> ผมผมเข้าใจมากๆครับผมมันเป็นเรื่องของแบบก็เราแบบเนาะเด็กแต่ละวัยก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
แต่การให้สัมภาษณ์ดูเหนื่อยกว่าทุกครั้ง ไม่สนุกเหมือนเหมือนทุกครั้ง
อะไรนะฮะ
ดูดูเหนื่อยกว่าทุกครั้งแบบเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยถูกทักผิดบ่อยๆ
ที่โดนอะไรนะ ที่โดนสัมภาษณ์เรื่องอะไรฮะ
ที่ทักผิดถูกทักผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเฉยเฉยเฉยๆมากๆเวลาผมรู้สึกสนุกด้วยซ้ำบอกว่าเอาแล้วแบบมีคอนเทนต์จ้าอะไรประมาณนี้ใช่ผมผมผมเฉยๆเอาจริงๆผมรู้สึกว่า ทักผิดก็ก็เป็นเรื่องปกติอะแต่เขายังเขาจำได้ว่านี่คือแบบชื่อปกรณ์อะ
อ่ะแต่เขาแต่เขาจำได้ว่าเราเป็นดาราท่านหนึ่งใช่ไหม
ชื่อบอยชื่อปกรณ์อะไรเงี้ย ใช่เขาก็ยังจำได้ใช่ไหมอย่างบางท่านก็จำได้ว่าผมคือพระเอกเก่าอ่ะ เราก็ยังโอเค
สะเทือนใจไหมคำว่าพระเอกเก่า
ก็อยากเห็นหน้าคุณแม่คนนั้นเลย
<laughs> ทำไมอ่ะเขาทำว่าพระเอกเก่า
ไม่มันอันนั้นมันเป็นเรื่องอีกอันนึงคือ
อ่าเออเห็นเห็นอยู่
เรียกว่า
ใช่ก็คือเป็นเรื่อง
เห็นอยู่
<laughs> นี่ต้องมาพูดแบบตอกย้ำตัวเองทำไมเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องว่าผม เออมีมีคุณแม่เอ้ยมีมีคนลงรูปผมกับน้องไทยวงบัสใช่ไหมซึ่งเป็นน้องไทยวงบัสสมัยที่แบบยังเป็นเด็กๆแล้วผมมาเจอน้องแล้วน้องเขามาถ่ายกับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณว่าใครสักคนก็จะเป็นคุณแม่หรือใครลงก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็เลยมีน้องๆเป็นแฟนคลับของวงบัสแหละมาคอมเมนต์ถามว่าคนนี้เป็นใคร คนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีกคนนึงใจดีมาตอบให้บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นแม่เราอ่ะบอกว่าเป็นพระเอกเก่า
ดาราเก่า
อ่า ทุกวันทุกวันนี้ยังเป็นพระเอกอยู่นะ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยคิดว่าคำนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้มั้ย
ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแวบแรกก็เลยแบบ แม่น้องคือใครนะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้
อ๋อแค่อยากรู้จัก
อยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะไรเนาะ
โอ้โห
ก็เฉยๆ
เฮียเนาะ
เจ็บเจ็บตรงเนี้ย
ผม
เจ็บปวดหัวตอนนี้แหละ
คือมันความจริงแล้วมันมันมันน่าเป็นแก๊ปถามว่าทุกวันนี้ผมเป็นพระเอกอยู่ไหมก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าโอเคผมอาจจะแบบอยู่มานานก็อาจจะเป็นใช้คำใช้ที่แบบเขาก็พูดให้เข้าใจง่าย
เป็นพระเอก เออ
ไอ้เก่า
ก็โอเคไม่ไม่ซีเรียส
ๆใช่ครับผม ถ้าเป็นพระ
ซีเรียสไหมเฮีย
ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาเรียกว่าพระเอกแก่หรือพระเอกเก่าไหนจะเจ็บกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพระเอกรอเป็นพระเอกรออยู่
แต่เฉยๆเฉยๆเอาจริงๆผมเฉยๆมากๆเข้าใจทุกอย่างเข้าใจ
มันเป็นมุกทุกอย่าง
เป็นมุก
อ่า
มุกเป็นคำถาม
เนาะมันเป็นอะไรของ
ใช่ความจริงแค่คนเขาจำเราได้ก็ดีใจแล้วครับ
อ่า
เมื่อกี้คุณเกรซเขาบอกให้คุณไปเร็วๆเลย
ไปไหน
แต่งงาน
แต่งงาน
เอารออเล็กก่อน วันนี้อเล็กไปสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
ทำไมคุณไม่ไปกดดันอเล็กครับ
<laughs> ผมจะกดดันคุณบอยปกรณ์
ความจริงแล้วเออเรื่องเรื่องเรื่องการแต่งงานผมก็อย่างที่ตอบเคยตอบไปแหละผมผมก็ไม่ได้เร่งไม่ได้ว่าดึงอะไรเลยก็แค่ให้ปล่อยไปตามจังหวะเวลาที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองครับ ส่วนของอเล็กที่ผมพูดว่าเขามีโอกาสผมพูดจริงเพราะว่าเขาดูเป็นคู่ที่แบบพร้อมแล้ว พร้อมเปิด อะไรอย่างงี้
หรือว่าเราจะไปพร้อมๆกันดี
ฮะแล้ว
แต่เราก็พร้อมนะ
แต่งพร้อมกันเหรอ
เออเราไปพร้อมกัน
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ผมว่าแล้วแต่คู่ใครพร้อมก็ไปก่อน